สวัสดี FC นะครับ เรามาอัปเดตนะครับ ที่ศาลปู่ตาที่ผมทำความสะอาดนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง นี่ครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เมื่อวานทำจุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โล่งแล้วนะครับ โล่งเรียบร้อยเลยนะครับทุกท่าน จุดบริเวณหน้าอยู่นะครับทุกท่าน เหลือแค่ทางด้านหน้านะครับ ที่ยังไม่ทำให้เสร็จนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ตรงนี้ผมคาดกิ่งไม้ใบไม้นะครับ เอาไปกองไว้ ข้างหลังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนพอทำโล่งแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย สะอาดหูสะอาดตาเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่ครับ ร่มรื่นแล้วก็สวยงามนะครับ